ต้องบอกอย่างนี้ค่ะพี่ว่าตอนนี้เนี่ยพรรคประชาชนของเราเนี่ยก็เป็นฝ่ายค้านเนาะอำนาจที่จะไปสั่งงานกะเกณฑ์มอบหมายงานให้ข้าราชการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะคะ คนที่มีอำนาจเต็มในการที่จะมอบหมายนะคะ มีอำนาจในการสั่งงานข้าราชการอย่างเต็มร้อยเลยเนี่ยก็คือฝ่ายบริหารหรือก็คือรัฐบาลนะคะ นอกจากอำนาจในการที่จะสั่งงานมอบหมายงานให้กับข้าราชการต่างๆ แล้วเนี่ยยังมีงบประมาณอีกปีละ 3.3 ถึง 3.8 ล้านล้านบาทที่สามารถเอามาบริหารจัดการว่าจะเอาเงินจำนวนนี้เนี่ยไปแก้ไขปัญหาอันไหนก่อนหลังได้นะคะ คือรัฐบาลเนี่ยมีอำนาจเต็มในการที่จะสั่งงานบริหารจัดการต่างๆ แล้วก็มีงบประมาณอีกมหาศาลนะคะที่จะเอามาบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ ซึ่งในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยไอก็ไม่เคยปฏิเสธงานนะ พยายามที่จะใช้ทุกๆช่องทางนะคะในการแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแม้ว่ามันจะมีอย่างจำกัดก็ตามนะอย่างเช่น เรื่องน้ำเน่าเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยมีคนร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยมาประมาณหลัก10ครั้งนะคะว่ามีน้ำเน่าส่งกลิ่นเหม็นในบริเวณวัดหนองแขมแล้วก็ละแวกใกล้เคียงซึ่งไอเนี่ยร้องเรียนไปทั้งเขตนะคะกรมควบคุมมลพิษแล้วก็กรมโรงงาน เขตเนี่ยก็แจ้งว่าบริเวณที่ร้องเรียนมาเนี่ยมันเลยกรุงเทพมหานครไปแล้วเข้าสู่เขตสมุทรสาครเนาะแล้วก็ น้ำในบริเวณนั้นเนี่ยมันแปลกมากๆเลยก็คือว่าน้ำบริเวณอื่นเนี่ยมันก็โอเคใสปกตินะคะ แต่ว่าบริเวณที่มันใกล้กับโรงงานกระดาษโรงงานหนึ่งเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นเน่าแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคราบไขมันมีสีดำอะไรอย่างเงี้ยไอก็ร้องเรียนไปที่กรมควบคุมมลพิษนะคะกรมโรงงาน ซึ่งก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า โอ้ บุคลากรมีน้อยมากๆนะที่จะมาตรวจแล้วก็งบประมาณเนี่ยมีน้อยมากๆ แต่ไอก็ยืนยันว่าก็ต้องทำยังไงก็ได้ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้ถ้าจี้หน่วยงานแล้วหน่วยงานไม่ทำเนี่ยเราก็ต้องจี้ไปที่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะคะ ซึ่งคุณมีอำนาจเต็มในการที่จะสั่งการทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเวลาที่ไอไปถ่ายรูปถ่ายคลิปหรือว่าไปทำคอนเทนต์เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะต่อว่าหรือวิจารณ์ว่าเฮ้ยทำไมแบบทำงานหรือว่ามาทำคอนเทนต์เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าไอซ์เนี่ยพยายามจะใช้ทุกๆช่องทางที่มีทำให้เรื่องเนี่ยมันเข้าไปอยู่มีพื้นที่สื่อ เพราะว่าทุกคนคะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยถ้าเรื่องไหนก็ตามต่อให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ กระทบชีวิตของคนระดับไหนก็ตาม แต่ถ้ามันไม่ได้พื้นที่สื่อหรือมันไม่มีคนสนใจอะ่ะปัญหามันไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยนะ ดังนั้นไอ้ก็เลยต้องพยายามที่จะสื่อสารว่าโอเคเขตของไอ้มันมีปัญหาอันนั้นมีปัญหาอันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าโอเคกับการทำงานแบบนี้หรือไม่หรือว่าอยากให้ปรับปรุงยังไงนะคะ แต่ว่าไอยืนยันว่าไอก็ใช้ทุกๆช่องทางสภากำลังที่ไอมีในการแก้ไขปัญหาให้คนภายในเขตนะคะ ส่วนเรื่องที่คุณพี่บอกว่าเดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวฮ่องกงแล้ว คือตั้งแต่ สมัครเข้ามาเป็นสสในพรรคก้าวไกลเนาะตอนนี้เป็นพรรคประชาชนแล้วเนี่ย ไอคิดว่าทุกคนตระหนักดีนะว่าเราเนี่ยมีโอกาสโดนทั้งคดีมีโอกาสติดคุกหรือมีโอกาสที่จะเสี่ยงถึงชีวิตเวลาเราอภิปรายเรื่องอะไรที่มันรุนแรงนะคะหรือว่าแหลมคมดังนั้นเนี่ยไอ พร้อมรับเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เตรียมใจมาแล้วนะคะแต่วันแรกที่ไอได้รับตำแหน่งมาจนถึงวันนี้เนาะมันก็ไม่มีวันไหนเลยที่ไอไม่ทุ่มเททำงานนะคะเพราะว่าไอก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีเวลาจำกัดมากกว่าคนอื่นๆเพราะว่าก็มีคดี112หรือว่ามีคดีนั่นคดีนี่อะไรที่จะตามมาอีกเนี่ยเต็มไปหมด ดังนั้นนะคะพยายามที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเลือกเรามาแล้วมันคุ้มค่ามันทำงานได้จริงๆนะคะลอยก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องในเขตของไอซ์เนี่ยก็อาจจะเห็นบ้างไม่มากก็น้อยนะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไอเชื่อว่าถึงแม้ว่าไอจะต้องติดคุกไปเที่ยวฮ่องกงหรือว่ามีอันเป็นไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอเชื่อว่าพรรคประชาชนก็จะสามารถหาคนที่ดีมีคุณภาพแล้วก็สามารถตอบสนองต่อความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาดูแลในเขตนี้ได้แล้วไอก็หวังว่าไม่ว่าจะเป็นใครที่มาดูแลในเขตนี้ก็จะได้รับนะคะความไว้วางใจความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบางบอนจอมทองหนองแขมนะคะก็ขอบพระคุณนะคะคุณพี่ที่เป็นห่วงนะคะ